สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจเก๋งเล็กมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสุวินทวงศ์46สำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะ วันนี้ครับใครอยากดูเก๋งเล็กนะครับมีทั้งเข้าใหม่แล้วก็ปรับสภาพพร้อมใช้ครับ แนะนำเลยเป็นยาริสครับนะเป็นยาริสมีทั้งตัวหน้าเก่าหน้าใหม่ราคาเริ่มต้น 200,000 กว่าบาท ผ่อนเริ่มต้นสัก 4,000 เรามีนะครับแล้วก็มี Vios ครับนะรวมถึงเก๋งกลางไปเลยนะ พวก Altis ครับทั้งไฮบริดทั้งเบนซินก็มีนิสสัน Almera ก็มานะครับ Mazda 2ด้วยมี Mazda 2แค่ 200,000 กว่าบาท ปีไม่ลึกนะ ปี 2019 เข้ามาด้วยอีก 1 คันครับ ใครหารถมือ 2 สักคันนึกถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับ มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้ครับ ช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้าน ใครอยากได้รถมือ 2 สักคันทักมาปรึกษากันได้ครับ ปรึกษาฟรีไม่คิดเงินนะครับ ติดต่อหาผมเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงครับที่เบอร์โทร 0659513374 ครับ Line @PEK152 คุณโทรเข้าเบอร์นี้ add ไลน์เข้า ID นี้ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวคัดคันที่คุ้มค่าน่าใช้ให้พี่ๆเลือกชมนะครับเหมือนกับผมเลือกรถให้ตัวเองเลยนะผมเองก็ซื้อรถที่เพชรยนต์ เมื่อเดือนก่อนซื้อโคโรล่าคอสไปขับดีครับนะเราเห็นรถตั้งแต่ต้นน้ำอ่ะนะเราเลยไว้วางใจนะครับ เอาไปใช้งานต่อสบายนะสบายใจได้อ่ะใครหาอยู่ถ้าคุณโทรหาผมนะครับเบอร์หรือ ID Line ที่ให้ไว้ผมตอบแชทเองผมรับสายเอง ถ้าคุณโทรหาเขาส่วนกลางอ่ะเขาจะ random sales ให้นะครับอยากให้ผมแนะนำคันที่คุ้มค่าให้คุณที่สุดเบอร์ด้านล่างได้เลยนะ Line ID ด้านล่างได้เลย มาครับคันนี้ครับไม่ถ่ายไม่ได้นะ นานๆมาทีรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นตัวท็อปและยังเป็นตัวแต่งพิเศษอีกอะนะครับเป็นตัวแต่งเดิมโรงงานรุ่นพิเศษนะครับสำหรับ ยาริสครับหน้า new หน้าใหม่โฉมเทียบเท่าปัจจุบันน่ะนะครับออกมาใหม่ประมาณ 700,000 ต้นๆนะสำหรับคันนี้ยาริสครับ 1.2 Premium S นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ มีสเกิร์ตให้นะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับ และโลโก้แบบนี้หุ้มเรซินแบบนี้สัญลักษณ์ตัวท็อปครับทะเบียนเป็นอ่างทองแต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกทมให้ และไมล์น้อยมากนะครับคันนี้ไมล์หลักหมื่นครับไมล์ประมาณสัก30,000ไหม ไมล์35,000 กิโลครับ ปี 23 1.2 Premium S ครับ 499,000 นะ499 ฟรีดาวน์คุณจะผ่อนแค่ 8,500 ครับ แต่คุณได้เก๋งอีโคคาร์หลังคา black top รถสีขาวมุก และมีชุดแต่งนะครับให้รอบคันแบบนี้แล้วสภาพอย่างสวยเลยนะหาอยู่รีบมาจับมาจองนะครับ มี blind spot monitor ให้ เวลาใครจะมาแซงมีไฟโชว์เตือนขึ้นนะครับกุญแจเป็น keyless ครับ แล้วภายในคุณดูดิ บุนุ่มสีแดงตัดกับดำนะครับ push start แน่นอนนะครับ ไมล์35,000นะสภาพสวยครับ นะพวงมาลัย multifunction จอตัวใหม่จอใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับแล้วนี่ Premium S ครับเบาะจะเป็นดำตัดแดงแบบนี้ครับนะสภาพสวยเลยเกียร์ออโต้แล้วไมล์แค่35,000นะเอาไปใช้งานต่อยาวๆคุ้มๆครับนี่เบาะภายในดำแดงนี่เบาะดำแดงแบบนี้เบาะสามารถพับได้แยกครับแบบ 40-60 ครับใครหาตัวท็อปนะหลังคาก็ black top สีดำแบบนี้นะครับมาจัดคันนี้ได้เลย 1.2 Premium S ครับ 499 ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆ 8,500 ตลอดสัญญานะฟรีดาวน์ได้ครับจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยคันนี้เป็นหนึ่งคันที่แนะนำนานๆมาทีนะ Premium S ครับมาดูคันต่อไปดีกว่าคันนี้ครับเป็นยาริสสีเทาดำนะครับทะเบียน 8875 คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันสังเกตโลโก้ด้านหน้านะครับคันนี้น่าจะเป็นตัว 1.2 สปอร์ตนะครับเป็น gen ก่อนปัจจุบันนะเป็น gen เป็นตัว minor change ครับแต่ว่าจะเป็น gen ก่อนปัจจุบันเดี๋ยวขอเช็คราคาสักครู่คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เลยนะสำหรับยาริสคันนี้เดี๋ยวผมเช็คราคาให้นะสีเทาดำเนี่ยผมว่ามันเป็นสีที่สวยนะดูแล้วสางง่ายนะครับมันไม่ใช่สีดำไปเลยอ่ะหรือแบบบลอนด์ไปเลยนะมันอยู่ระหว่างกลางนะครับนะสีนี้ก็มากี่คันก็ไปหมดอ่ะนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมและยาริสเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับหนึ่งเลยประหยัดน้ำมันสูงสุด23โลลิตรนะครับเป็นทรงแฮชแบ็กครับขับในเมืองเนี่ยคล่องตัวหาที่จอดง่ายนะรถมันขนาดไม่ใหญ่นะคันนี้ทะเบียน 8875 1.2 สปอร์ตปี 22 ไมล์ 58,000 เองนะสีเทาดำราคา 410,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนไม่ข้าม 7,000 นะผ่อนประมาณ 6,900 นะฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 นะครับราคา 410,000 บาทนะมีหน้าจอ touch screen นะครับมีกล้องถอยนะแอร์ปรับดิจิตอลออโต้ให้แล้วแล้วไมล์ 58,000 เองนะครับปี 22นะปียังใหม่อยู่เลย warranty ศูนย์ยังอยู่เลยใครหายาริสมือ2สักคันคันนี้น่าใช้ครับการันตีนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับทั้งตัวสปอร์ตตัว Premium S นะครับเรามีให้คุณเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดอยู่แล้วนะครับมาดูคันต่อไปดีกว่าเดี๋ยวพาคุณดูนะครับมีจอดอยู่อีกหลายคัน เอาติดนี่ข้ามไปก่อนเนาะเดี๋ยวพาดูนี่มีคันนี้ครับ2คันนี้จะเป็นตัว Mid ทั้งคู่นะครับ4823พวกนี้ตัว Mid นะตัว Mid คือรุ่นรองท็อปของ Vios ครับในเครื่อง 1,500 นะครับมันก็จะพุ่งๆหน่อยมันจะไม่อืดนะ มันก็จะมีราคาตั้งแต่369นะครับถึง399เลยนะมีปี19 20 21ใครหา Vios ครับเดี๋ยวผมส่งคันที่คุ้มค่าน่าใช้ให้คุณเลือกชมนะครับคันนี้ไมล์ 140,000 1.5 Mid ครับ379ปี21ไปเลยนะปีค่อนข้างจะใหม่นะครับปี2021นะคันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ 6,300 เองนะครับในปีที่ค่อนข้างใหม่ครับพวกนี้เป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับมาดูอีกหนึ่งคันคันนี้ นิสสัน Almera หน้าปัจจุบันเลยคันนี้ทะเบียน4939เป็นโฉม ที่ออกป้ายแดงคุณก็ได้ชมเนี่ยนะครับ 1.0 Turbo EL ครับ ไมล์อยู่ 30,000 ราคาอยู่ 400,000 กว่าบาท เดี๋ยวผมเช็คก่อน 439 ไมล์ 31,000ปี 24 จด 25 บอกเลยว่ารถโคตรใหม่นะครับรถใช้งานยังไม่ถึง 1 ปีเลยคุณนะไมล์ 31,000 ครับ สภาพสวยแบบนี้เหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดงแบบนี้ 439 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 บาทตลอดสัญญา มาจัดได้เลยที่เพชรยนต์ครับอ่ะมาดูคันนี้ดีกว่า Almera แดงรุ่น V นะครับ V คือรุ่นรองท็อปนะก็ฟังก์ชันครบแล้วนะ มีกล้องถอยจอ touch screen กุญแจ keyless ครับนะภายในสวยครับเบาะดำคอนโซลดำนี่เบาะหนังสีดำแล้วนะสำหรับคันนี้ คันนี้สีแดงเดี๋ยวขอเช็คราคาสักครู่นะครับ คันนี้ 349,000 ปี 21 ไมล์อยู่ 50,000 โลครับนะไมล์น้อยนะ เราได้สีแดงแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆ ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนไปกรุงเทพให้ 349 ไมล์50,000นะปี 21 นะครับ รุ่น V ก็ฟังก์ชันครบแล้วครับ กล้องถอยจอ touch screen push start แอร์ดิจิตอล auto หาอยู่มาจัดได้ผ่อนเบาๆนะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสัก 5,000 ไปปลาย 6,000 ประมาณเนี้ยนะผ่อนประมาณ 6,000 บาทตลอดสัญญาครับ มาดู Honda Jazz สีเทาแลมโบ 459,000 1.5 S ครับ ปี 21 ไมล์อยู่ 41,000เออ ไมล์น้อยนะ ไมล์40,000 ครับ รถปี 21 แล้วสีนี้นะครับวัยรุ่นชอบนะ ผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับผมว่ามันเป็นสีที่สวย เป็นสีที่กำลังฮิตในปัจจุบันนะครับเขาเรียกว่าเทาแลมโบเนาะนะครับใครหาอยู่เทาแลมโบแบบนี้ครับ 1.5 S ครับ 400,000 กว่าบาทเองนะ ไปใช้งานต่อได้ครับผ่อนอยู่ 7,000 กว่านะทักเข้ามาเบอร์ด้านล่าง Line ID ด้านล่าง เดี๋ยวส่งรูปส่งรายละเอียดให้คุณดูเพิ่มเติมครับ มาคันต่อไปคันนี้ ราคาอยู่ 319 เองปี 17 ไมล์110,000ครับ 1.5e อันนี้ก็ผ่อนอยู่ 5,000 นิดหน่อยๆนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 5,000 หน่อยๆนะครับอ่ะคันนี้ล่ะ 349 จำได้ว่าคันนี้ไมล์น้อยอ่ะไมล์59,000ครับ Entry ปี 20 349,000 แต่ไมล์เขาน้อยไมล์เขา59,000ใครหา Vios ไมล์น้อยๆนะครับ ทักเข้ามาได้ เดี๋ยวส่งรายละเอียดนะ ส่งรูป ส่งราคาให้คุณดูเพิ่มเติมครับ มาคันต่อไปคันนี้ดีกว่านี่ Mazda 2 1.3 S Leather นะครับ เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะคันนี้เป็นแบบ 5 ประตูครับ ปี 19 ไมล์140,000ราคาแค่ 279,000 ครับ ผ่อนอยู่ 4,000 กว่าบาทอ่ะ 4,700 4,800 ไม่เกินเนี้ยนะครับ ได้สีแบบเขาเรียกว่าออกน้ำเงินนะสีออกฟ้าน้ำเงินนะครับ สภาพสวยเลยล้อแม็กให้เรียบร้อยนะมาด้า2เป็นรถที่น่าใช้ครับ ขับปุ๊ดปาร์ตนะกุญแจเป็น keyless ให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยเป็นแบบทรงแฮชแบ็ก5ประตูครับนะใครหาอยู่ครับรีบมาจับมาจองนะคันนี้ผมมั่นใจว่ารถอยู่ไม่นานนะครับ ราคาดีด้วยนะแล้วก็มีมาด้าเข้ามาราคาแสนกว่าบาทอยู่คันหนึ่งไหมปีลึกหน่อยสีขาวอ่ะนะครับใครหารถราคาแสนกว่าบาท200,000กว่าบาท300,000กว่าบาทลองทักมาปรึกษากันได้เบอร์โทรด้านล่างครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดส่งรูปให้คุณดูเพิ่มเติมครับอ่ะมาคันนี้ดีกว่า ยาริสครับสีเทานะ เทาอ่อนกว่าเทาแลมโบของ Honda หน่อย คันนี้ 459 ปี 23 ไมล์40,000นะไมล์40,000 เป็นตัว smart ครับ ได้ push start ได้กล้องถอย ได้จอ touch screen กระจกพับข้างปรับไฟฟ้าแล้ว และเป็นอีโคคาร์นะครับ ขายดีนะครับของ Toyota นะเครื่อง1,200ประหยัดน้ำมัน สีที่สวยด้วยแล้วไมล์ไม่เยอะนะ 459 ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทนะไปหายาริสหน้าใหม่หน้าปัจจุบันแบบนี้ผมมีทั้งตัวเริ่มต้น ทั้งตัวท็อปนะครับ ถูกใจแบบไหนลองทักมาปรึกษากันได้ครับ ติดต่อหาผมครับ เป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 065 951 3374 นี่ ตัว Mid นะ 369 เองปี 19 ไมล์130,000ครับ Vios ตัว Mid นะครับ ถ้าเป็นปี 20 ก็ราคามันก็จะอยู่ประมาณ379 389 นะตอนนี้ปี 19 ก็จะ 369 นะครับ หา Vios ก็ลองทักมาได้ครับ เดี๋ยวส่งรายละเอียดส่งรูปส่งราคาให้ดูเพิ่มเติม และช่วงนี้มันมี Vios ตัว High เข้ามาด้วยนะ แต่รถไม่ได้จอดตรงนี้นะ จอดอยู่ข้างหลังนะครับ ใครหา Vios High ก็ลองทักมาปรึกษากันได้นะครับเพชรยนต์มีรถมือ 2 ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้นะคุณหาเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับ ลองทักมาปรึกษากันได้นะครับ หรือเรามี contact กันไว้นะคุณทักมาก่อน เช่นถ้าคุณอยากได้รถที่แบบตอนเนี้ยที่ผมถ่ายให้คุณดูมันไม่มีใช่ไหมแต่ถ้าคุณทักมาก่อนนะรถมันยังไม่เข้าร้านน่ะเราซื้อได้อะผมส่งให้คุณดูก่อนใครนะครับ ก่อนที่มันจะลงคลิปอีกคุณจะได้ตัดสินใจก่อนนะเพราะบางคันนะครับเป็นรถที่แบบ รุ่นยอดนิยมเลยนะมาไมล์น้อยๆอย่างเงี้ยราคาดีๆอย่างเงี้ยมาแป๊บเดียวมันไปนะครับ มันจะจองกันไม่ทันเนี่ยใครหารถมือสองสักคันลองทักมาได้ครับ นี่คันนี้ก็น่าใช้นะ200,000กว่าบาทไหมคันนี้ 259,000ครับปี 15 1.2G ครับไมล์150,000นะสวยนะสีแดงนะครับล้อดำนะครับกระจังหน้าอะไรมาลงตัวเลยนะครับหา 200,000กว่าบาทก็มีนะสเปคประมาณนี้มีสีขาวด้วย มีสีแดงด้วย ลองทักมาปรึกษากันได้นะครับ ติดต่อมาเลยนะ 065 951 3374 ครับ Line @pek152 ครับ เราไม่ได้มีรถแค่ที่ผมถ่ายนะ เพชรยนต์เรามีรถมือ 2 ครับ มากกว่า 400 คัน ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ อยากได้รุ่นไหนแบบไหนทักมาปรึกษากัน มีไฟแนนซ์เข้าบริการถึงบ้านคุณทั่วไทยครับ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนเดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปหานะสามารถติดต่อหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย 0659513374 Line @pek152 ครับ วันนี้ประมาณนี้ดีกว่า ถ่ายทำให้ดูหวังว่าจะมีสักคันที่ถูกใจคุณนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ